โอ้ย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 ขึ้นมาลูกขึ้นมา ฝากอันนี้ก็ได้เอา เพิ่นค่อยสิเกี่ยวค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเสริมครับพี่น้อง เบิ่งผลผลิตสาวเสริม
กินละวันครับ
กินละวานกินละวานไอ้เฮียนี่แม่ส่วนหลายเราซื้อบักแต่มากินกับข้าวตลอดเนาะค่ะโอ้
มันจะเป็นมาอะไรบ้างเนี่ย
สิเป็นหมากแล้วตัวเนี้ยอยู่บ่ได้แล้วจมน้ำแล้วนะอืมเด ไปแล้วมันก็ไปแล้วจะสิว่าอยู่สั่นมึงด้วยนะ ลูกหอยเจ้ากินยอดหมดแล้วมึงด้วยนะ <laughs> ลูกหอยกินยอดหมดแล้วพี่น้องบ่มีหม่องปลูกซะเสริมกับวานไว้บัดนี้เพิ่นถืกดินไหมปะเนี่ยมันสอนเนาะ ถืกดินไหม เพิ่นถืกเป็นหน่วยแล้วเด้งานนี่นะ เอาไว้จังสั่นไปเลย รถอย่าเหยียบเท่านั้นล่ะ บัดนี้บักแตงไงล่ะรถห้ามเข้ามา รถจอดไว้พุ่น มือพายุหันเพิ่นกับปีนไปจังซี่ละดิ
นี่ได้ทุนนอกนี่ได้ท่านนะ
ไหลไปเลย ไม่ต้องเอารถเข้ามา จนกว่าจะได้ เอายางได้อยู่ ยางเขาก็ยางได้อยู่ เขาก็รถไว้นอกต่อ เบิ่งต้นมะฮุ่งสาวเสริมพี่น้องเห็นแล้วไป จากมือนั้นที่เขาปลูกน่ะเห็นได้เตี้ยๆน่ะ มึงดู งามแล้ว
นี่ต้นนี้โอ้ต้นนี้สูงแล้ว
ตัวนี้ก็สูงแล้ว ไม่ได้เหยียบ ตะไคร้ก็งามแล้วพูดเบื้องต้นแฝดหันแห้งสูง อืม เออ เดี๋ยว เอาเพิ่นซ่อนเข้าไปไว้ในนี่เพิ่นคอยบ่ปีนคืนได้ <laughs> อีหลี เกสรเพิ่นคอยบ่ปีนคืนได้จังว่าเพิ่นจะโอ้เกี่ยวต้นมะฮุ่งข่อย อืม อืม นี่หืมตกแต่งเอาค่ะพี่น้อง บ่คาดคิดดอกว่าสิได้กินน่ะแต่ว่าหาเบิ่งเด้อบัดเนี่ย จากน้อยก็น้อยโคโลเคเลอยู่นี่สาวเสริมสิได้อ้างพี่น้อง รวมทั้งบักฮุ่งพร้อมเนาะเอามาปลูกสี่ต้นได้สามต้นค่ะต้นหนึ่งถึงหมดแห่งสายเจาะหนึ่งต้นสองต้น สามต้นส่วนพริกของเราก็ติดทุกต้นนะคะ นี่เห็นไหมอันนี้คือพริกนะคะ ติดทุกต้นค่ะ พี่ ต้นใหญ่อีก นี่สวนสาวเสริมค่ะพาไปเบิ้งบักมี่ไปเนี่ยงามงาม โอ้พูดอะพี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้งกล้องพูดอะ
ปีนี้หน่วยใหญ่ครับ
โอ้เพียเพียอีกนะ เขาตัดกินได้หน่วยหนึ่งเนาะปีนึงเนาะนี่สามหน่วยค่ะปีนี้ได้สามหน่วย
เด้ต้นต้นซ้ำนี่นะครับ
ต้นซ้ำนี่ล่ะสูงซ้ำสาวเสริมนี่เออสูงกว่าเยอะบักม่วงนี่จังน้อยก็ออกอีก เนี่ยมันมากินอันนี้ต้นโอ้บัดเอ้ยบัดมันได้ยืดนอนได้ยืดละเอ้ยมึงดู ยืดขึ้นละ สังต้นสังสังต้นอันนี้ บักต้องบัดนี้พี่น้องมานับซอยเนี่ยที่ว่าเขาบอกกันนะเด้ เฮิมละเบิ่งแม่เถินเด้
นี่ครับ
หนึ่ง
พูดทางไหนพี่สุกแล้วเหรอ
ใส่
เอาเลยสุกแล้ว
บ่มืออยากกัน
ดิ สุกไปแล้ว
นี่เด้ โอ้
พูดเลย
เด้ สองอยู่นี่สองสุกแล้ว
สุกแล้ว
สาม
สุกมันจะมีแต่ล้น
พูดนะ อุ้ยเอาบักต้องกันนะ
มีแต่ยีล้นนะมัน
ไปไว้กันนะ สุกแล้วตัวเนี่ย
สุกแล้วมันมีแต่ยีล้น
อืม
นี่
อืม ต้องไปต่ำก่อน อืมสามหน่วยแล้ว เดี๋ยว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 มีอีกอยู่ อ่าค่ะอีกสองหน่วยปุ่นน่ะ อยู่ปลายพี่อีกหน่วยหนึ่ง เห็นปะ เดี๋ยวพี่น้องเขาปลูกไว้น่ะได้กินอีหลี <laughs> อยู่ถึงถึงปุ่น มีอยู่กล้องกันอีกวะ อ๋อบัดวันศุกร์ก็เห็นหลายเนาะปุ่นปุ่นอีกหน่วยหนึ่งถึงปุ่นค่ะ ปุ่นเห็นปะปุ่นอ่ะ จะเห็นหักเด้อคอยปรับเด้อ แต่ว่าขั้นสุกติดเทียนี่มันหวานเด้ บ่เน่าพร้อม พี่น้องมึงดู พูดอ่ะได้หกหน่วยได้อีกหน่วยหนึ่งค่ะยังบ่สุกคัก โอ้เนื้อเนื้อข้างใน กระท้อนเรามันจะเป็น ปุยฝ้ายหรือปุยอะไร หูพันดี
อันหนึ่งนี่ครับ
พันดีไม่รู้ <laughs> ต้องชิมก่อนนะคุณดำก็อยากชิม
ขอไหนหนึ่งไง
อืม หวาน
หวานเลยอ่ะ
อืม หวาน
หวานเยอะ
อืม
หวานเยอะ
เอาเอาเนื้อเนี่ย เฮ้ยสิหวานบ้าเอาหวานคือเก้าเนี่ยมันสุกเทียละเอาเปลือกไปให้ลูกเด้อ
อืมใส่นวลนี่
เอ้ยลูกเจ้าอยู่จะกินส้มอยู่
หวาน
<laughs> สวัสดีค่ะ
อื มอืม
โอ้
เอาไปป้อนพ่อผมเด้อ <laughs> ไปเถอะปุ่นน่ะสวนเขาก็ได้นะ มีเหมือนล่ะเราเสริมสิพาพี่น้องไปเอาน้ำใหม่ก็มันเหงาล่ะ แหม ผู้ใดไม่เห็ดโกบกซีดาก่อนครับ
โอ้ได้พันดีเนาะอันนี้ได้
พันดีอยู่อันนี้ไล่เม็ดเนี่ยค่ะ ซีดาไล่เม็ดเสริมบ่เวิร์กเด้อ เสริมอันคาดคาดแบบว่ามันบ่แซ่บปานใดเนี่ยเนี่ยออกลูกดีแล้วก็แซ่บเนี่ยต้นเนี่ย เห็นปะเริ่มเป็นดอกติ่มอีกละ ส่วนพี่กับสิไปเฮ็ดห้านให้ สวนสาวเสริมอันนี้ก็สิได้กันเด้อค่ะทั้งงัวทั้งไก่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่บักอือนี่ มาบ้านไว้ซื่อๆนี่ นี่หย่อนแหละเพราะว่าแม่มันลอยตัดอยู่เรื่อยเด้เหอะฉันจะลองพิสูจน์เบิ่งว่าเขาปลูกใส่ทอมันจะเป็นหัวได้ซ้ำใด
เอาลงมาอีกไหม
อืม ต้องเอาทอมาใส่อีกนี่บักทั่วเด้อเนี่ยค่ะเสริมมาวาน เอาน้องใหม่กัน เหยียบเนี่ยค่ะ เหนียวมาก ไม่ได้ไปหาน้องใหม่นี่แหละว่าว่าสิพาพี่น้องไปทงอยู่ ไปยกสะดุ้งแต่ว่าพายุมันมา หนึ่งอุ้ยอีหยังเถอะตกใจหมด สอง เด็กนอนหนึ่ง สาม เหมือนเห็นแวบๆอยู่ในนี่เด้ นอนนี่สูงแต่ อันนั้นก็ยาวล่ะ นี่นอนหนึ่ง อืมอืมงาม มีก็ได้ ก่อเดียวก็ได้กินอยู่ตลอด อืม สี่ เบิ่งหาเบิ่งอีกกัน มันซ่อนเล่นต่อ เฮ้ยฝนตกแล้วตัวเนี่ย ไปฟ้ามาเอาก่อนนี่กัน ดำบ้าล่ะ อืม ยาวล่ะขนาดมื้อน่ะสั่นๆนึงน่ะก๋วยเตี๋ยวนึงอืม พูน่ะมึงดูพี่น้อง พูน่ะฟังนั่นอีก หลายอยู่ อืม นี่ก็เอาเลยเนี่ย โอ้โอ้บ่หัก มีดให้เนี่ย โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ อ่ะ อ๋อ เอาออกกัน เดี๋ยวเนาะ น้องไม้อันนี้เพิ่นให้ตัดซ้ำนี้หนึ่งดิเนี่ยอันไหนมันยาวล่ะก็เอาโลดเพราะว่ากอมันหลายพี่น้องเสริมจะต้องอันน่ะ เดี๋ยวพายตัวมาฟันออกอีกดิน่ะไม่ให้หมีต่อเด้พูดน่ะ ตั้งหลาย อุ้ยพ่อห้องขึ้นมาว่า งัวออกลูกสั้นมื้อนี้น่ะคือโชคดีแท้ น้องยังไม่ได้ออกอยู่ ตัวผู้วะพ่อ โอ้หรือมันไก่อันจากกันนั่น ได้ตัวผู้ค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้อง
เด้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 ยางแล้ว แต่ว่าน้องยังบ่ออกมึงดูหอยต้นต้นอยู่เด้อนะพ่อเจ้าสิกล้าไปเอาอยู่บ่
บ่สน ยังเรื่องมีอยู่
บ่สนข่อยก็ย่านเว้ย
สนไปหาไปใกล้ๆ
บ่ <laughs> ไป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 งัวได้ลูกแล้วเขาไปปอกหน่อไม้บัดนี้ค่ะออกลูกอีกแล้ว ได้ลูกสายค่ะโศกบ่ดีแต่ว่าลูกสายโศกดี เพราะว่าพ่อเราจิกได้ลูกสายเราจะมักแบบว่าอ่าเลี้ยงไงแล้วเราก็ปล่อยปล่อยลูกสายแล้วเราก็ไปเอาแม่นางมาแทนไว้ ได้กำไรดีกว่าค่ะพี่น้อง อืม โอ้ รีบหัวแล้วพี่น้องเป็นสาวบุญตะละกอนะอู้พี่ออกมาไม่อีกนะเถอะ มันเหี่ยวเนี่ยอีหลีนั่น พ่อเราฝันแม่นอีหลีเว้ย พากันเว้ากันอยู่เนี่ยแล้วว่าเมื่อคืนนี่เราฝัน แม่หัวตะไบแล้ววันโอ้ประตูนี่อยากได้ตั้งหัวน่ะก็เก็บเอาไปฝันนั่นแล้วสั้นเป็นไดล่ะแม่นคนเราอีหลี <laughs> เออฝันว่าออกเป็นตัวปูแม่กินข้าวอิ่มมังหันที่หัวตะเว้ากัน ไอ้สักแล้วมาเล่นน้ำแล้วเราเว้าเรื่องหัวกันปะนี่แม่น่ะเพิ่งจะย้ำแล้วไปว่านยังก็
ว่าอยากได้
อยากได้ตั้งหัวเจ้าก็เก็บไปฝันนั่นแหละเท่าสั้น กลายเป็นอีหลี
เออ นั่นเอง
อืม ว่าเป็นแต่คอดติ
ว่าอยู่มันจะออกงานเพิ่นออกงานเพิ่น
ให้งูดำจะได้กินน่องหัวแล้วปะเนี่ย เด็กจะขึ้นมาละ น้องไม่อันนี้ที่จริงย่าเอาไว้หลายป่านของสาวเสริมเด้อค่ะสาวเสริมอาศัยว่าเอาโฮมแน่ซื่อๆนี่น่ะ ใครแม่นว่าต้องเป็นอันสิปลูกไม้นี่ก็คือสิเอาไว้แค่สามลำแค่นั้นเนาะตามที่ว่าเขาเบิ่งคำแนะนำจากที่ว่าอันพี่น้องเพิ่นนั้นอัน หยังก็ ปลูกขายนะและอีกอย่างก็บ่ต้องตัดยาวถึงขั้นนี้ก็บ่ต้องตัดเนี่ยค่ะ ตัดซ้ำที่ว่าเสริมไป น้องยังไม่ได้ออก ฝากเห็ดน้องไม่สมน้ำ ยำยำยำเพราะว่ามันยาวอยู่ เราออกก้อนดีๆนะไม่ค่อยขาวดี พี่น้องมันขอสูตรมาอีกแล้วแล้วเสริมลงไปมือใดหันเด้อค่ะอันน้องไม่สมนะว่าขั้นจังไหนมันค่อยขาวนะว่ามีขั้นตอนอย่างไรเดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดอีกเนาะ มื้อหน้าเดี๋ยวสิเอาอันสูตรมาให้เบิ่งอีกไปหาน้องใหม่กันค่ะ พี่น้องขอมากระจัดให้อยู่เรื่อยนั่นล่ะ ปกติก็เฮ็ดอัน นี่เฮ็ดเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ อันพี่น้องอยากได้สูตรมาอีกเสริมก็สิบอกแม่ ขั้นสู้เบิ่งสูตรอีก โอ้ฟ้าบ่
อ่า
อืม นี่แหละพี่น้องไม่ได้ไปไสโอ้ดำปื้อๆมือนี่แหละฝนตกหนักเนี่ย โอ้ผู้นำนกนะ โอ้ยแล้วเสริมระยานขึ้นมาถ้าฝนยังไขอันมีฟ้าเนี่ยบ่ไหว
ว่า
เอาเหมือนที่พี่น้องตัดมังสินะ บอกเบิ่งถ้าเอาได้เงี้ยก็เอาถ้าเอาไม่ได้ก็บ่เอา สรุปแล้วได้แม่นางค่ะพี่น้อง พ่อเราเบิ้งผิด นี่พี่น้องเราก่อนเด้อค่ะค่อยมาค่อยมาหยำ หยำน้อยๆหยำมันงามๆนี่แหละ ค่ะบ่เรามันจะเป็นหน่อไม้ส้มเขียว ก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่ามันก็สิออกเขียวแน่เนาะบ่ขาวดี ต้องเหลา อืม ได้หลายเติบเด้ตัวบังตัวหยังซิมันก็ซ้ำหน่อไม้เห็นบ่ล่ะแค่ว่ามันยาวเขาก็เอามาอันนั้นฮู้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  เอาละเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะอุ้ยนั่นเห็น โอ้พี่น้องพายุมาแล้วเด้อปะเนี่ยค่ะ
เออทำไม
ถ้าเสริมกับแม่ก็เสียนหยังก็ยำหน่อไม้ก็ละก็สิได้ปิดเครื่องไว้อยู่นะน่ะค่ะมันอันตรายแน่พวกเครื่องนั่นเครื่องนี่เฮาจะได้ปิดไว้หมดเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะก็สิได้ยับเข้ามาไหนกันอีกได้ปะเนี่ยค่ะ
เนี่ย
มื้อนี้ก็ท้ายให้ท้ายสวนเนาะค่ะหลังจากไปเก็บเห็ดมากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วสาวเฉิ่มก็ไม่ได้ไปใส่ดอกปะเนี่ยเพราะว่าพี่น้องพายุเข้าแต่ว่ามื้อนี้ก็โชคดีค่ะเป็นวันของครอบครัวค่ะได้สมาชิกใหม่ให้ครอบครัวเนาะมื้อนี้เนาะนั่นแหละค่ะได้งัวเนาะค่ะโตน้อยมื้อนี้ยังไงก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า จ้าจ้า
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ